ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ผมเต้เต้คุงนะ มาอยู่ในกลุ่มโรค HIV นะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะอัดนะ ผมก็จะขอบอกก่อนว่าวิดีโอชุดนี้นะครับ จะทำเพื่อเป็นองค์ประกอบในการเรียนรู้วิชาชีววิทยา หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ กับกลุ่มโรค HIV นะ เปิดจ้า ขึ้นไหม รอแป๊บนึงนะ คอมก็ไว แต่มันอัดวิดีโออยู่ก็ช้าหน่อย ไม่ขึ้นแฮะ โอเค ขึ้นแล้วครับ มา เริ่มเลยดีกว่า นะ กับไอ้กลุ่มโรค HIV ตัวงานนี้นะ เรามาดูกัน สไลด์นี้นะ เริ่มเลย อุ้ย back ครับ เราก็มาดูกัน ไอ้กลุ่มโรค HIV นะ เรามาเริ่มดูกันที่ตัวประวัติก่อนนะ อันนี้คือ flowchart ง่ายๆ ให้เพื่อนๆดูกันก่อน นะ เริ่มดูกันที่ประวัติเลย ประวัตินะครับ เกิดจากที่ลิงชิมแปนซีเนี่ย มันมีเชื้อที่ชื่อว่า HIV แล้วคราวนี้มันก็เกิดการติดเชื้อข้ามสายพันธุ์เนี่ยมาหามนุษย์นะ ถามว่ามันข้ามมาได้ยังไง ก็เกิดจากการที่ลิงน้อยนะ ลิงชิมแปนซีไม่น้อย ครับ ไอ้ลิงชิมแปนซีเนี่ย มันทำอะไรกับคนนะครับ มันทำอย่างนี้กับคนนะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บกันนะครับ โป๊ะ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 นะ คราวนี้ ด้วยความโรคจิตของไอ้คนคนนี้นะ มันก็เลยติดไอเชื้อ HIV เนี่ย จากลิงตัวเนี่ย มันก็เลยติดเข้ามา อยู่ในคนคนนี้ นะ แล้วก็เรียกในคนว่าเชื้อนี้ว่า HIV นี่คือต้นกำเนิดของ HIV นะครับผม เรามาดูกันว่า HIV เนี่ยคืออะไร HIV เนี่ยมันคือ เชื้อโรคนะ ขนาดเล็กมากๆนะ ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเสียไป เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถต้านทานโรคได้เลย โอ้โห แอนติบอดีอะไรทุกอย่างโดนทำลายหมดเลย แย่ แล้วก็โรคเอดส์ แล้วก็เอดส์คืออะไรเนาะ เอดส์ก็คือกลุ่มอาการของไอ้พวก HIV เนี่ย เกิดจากการภูมิคุ้มกันบกพร่องเนาะ ก็เลยจากการติดเชื้อ HIV นะครับ ต่อไปเป็นอาการ อาการก็จะมี 5 อาการหลักๆ ที่เราจะสังเกตกันง่ายๆ ก็จะมีน้ำหนักลด ไข้เรื้อรัง ต่อมน้ำเหลืองโต ฝ้าขาวในปาก ผื่นยุงกัดไม่หาย ก็สังเกตง่ายๆนะครับ เรามองไปที่พี่บอมของเรานะครับ มีทุกอย่างจริงนะ ดูตัวนะครับ เขาก็ผอมๆ ถูกป่ะครับ ไข้เรื้อรังก็หลับตลอดทุกคาบนะครับต่อมน้ำเหลืองโตคอดูโตๆหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับอันนี้คงเป็นเบญจานะครับฝ้าขาวๆในปากโอ้โหอันนี้เห็นชัดกันเลยนะครับทีเดียวนะครับสงสัยคงลืมแปรงฟัน ยืผืนยุงกัดไม่หายโอ้โหเต็มแขนเลยครับโอ้โหอย่างนี้ใช่เลยนะครับพี่บอมนั่นเองนะครับครับต่อไปเป็นวิธีป้องกันและการรักษานะก็ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันไม่สัมสอนทางเพศนะครับไม่บ้องกัญชานะครับอะไรอย่างนี้ไม่เสพสารเสพติดนะครับก็อย่าทำตัวเป็นแบบพี่อะไรนะครับของเราพี่จุดจุดจุดของเราคุณก็รู้ว่าใครนะครับ ถ้าทางหนวดเขาเริ่มออกโอ้แย่นะครับเลยเขาเริ่มออกผมก็ตั้งๆหน่อยช่างเขาครับต่อไปก็มีการวิธีป้องกันแล้วก็รักษานะเราก็รักษาด้วยยาต้านไวรัสเอนี่ก็ได้ นะพวก AZT อย่างเงี้ยได้ หรือว่ารักษาด้วยวัคซีนเลยก็ได้เนี่ยก็ได้นะครับผม ต่อไปเรามาดูวงจรชีวิตวงจรชีวิตเดี๋ยวผมจะพูดกับในเรื่องตอนใหญ่อีกทีนะก็ถ้าพูดง่ายๆวงจรชีวิตเนี่ยวิธีการที่มันเข้าไปก็จะเกิดจากการที่ไอเชื้อเนี่ย เจาะเข้าไปที่ CD4 เนาะ CD4 คืออะไรเม็ดเลือดขาวเนาะพวก white blood cell ครับอันนี้คือโครงสร้างของไวรัส ลักษณะอย่างนี้และมีแคปซิดหุ้มอีกทีหนึ่ง ถามว่าแคปซิดนี่เป็นสารประกอบเป็นพวกอะไรโปรตีนถูกไหมครับ นะ โดยไอ้พวก HIV เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีพาหะนะ นี่ไม่มีพาหะครับต่อไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย HIV คืออะไร รู้ไหม ไม่รู้ใช่ไหม HIV เนี่ย มันคือชื่อไวรัสเนาะก็ ขอพูดก่อน โรคเอดส์เนี่ยมันคือโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไวรัสเอดส์มีชื่อภาษาอังกฤษคือ HIV เนี่ยอันนี้คือตัวย่อ หรือมันมาจาก Human Immunodeficiency Virus นะครับต้องถามก่อนทำไมเวลาไวรัสเนี่ยไวรัสเอดส์เนี่ย เวลามันเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ทำไมมันไม่แสดงผลเลย รู้ไหมไอตอนที่ มันไม่แสดงผลเลยเนี่ยมันฟักตัวอยู่ โอ้โหบ้านะครับฟักตัวอยู่ถามว่ากี่ปี10ปีโอ้โห ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีเชื้อที่วัฒนาการนะครับเหลือแค่2เดือน โอ้แม่เจ้า ติดเอดส์ภายใน รูปผลภายใน2เดือน ชิบหายจริงๆครับครับผมช่างมันนะครับ โดยไม่มีอาการใดๆผิดปกตินะไอ้พวกเนี้ยไม่มีเลย ไม่มี อาการนะครับ มันไม่มีอาการเลย โดยไม่รู้และต่อมาเนี่ยไวรัสมันเลยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและแพร่กระจายทั่วร่างกาย แล้วมันก็ทำลายภูมิคุ้มกันของเรา แล้วก็จนผู้ป่วยเนี่ย ผู้ป่วยก็จะติดเชื้อโรคง่ายๆ สุดท้ายร่างกายเราไม่สามารถทนได้ สุดท้ายเราเป็นอะไร ก็ตาย <laughs> ตายครับ ตายอย่างเดียวนะ โรคนี้ติดเชื้อคือตายอย่างเดียว รักษาก็ไม่หายแย่ที่สุด พี่ปานขอร้องไห้ โอเค ช่างมันนะครับ ไอ้เชนี่ไอ้เคียแปลกนะ ช่างมันนะครับผม ลุยต่อนะครับ HIV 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 มาจากคำเต็มคำว่า Human Immunodeficiency Virus Human คืออะไร คน ถูกปะ Immunodeficiency คืออะไร ภูมิต้านทาน เขียนดีๆหน่อย ภูมิต้านทาน บกพร่อง ถูกปะ ภูมิต้านทานโรคบกพร่อง ถูกปะ ต่อมา ไวรัสคืออะไร ไวรัสคือเชื้อโรค เมาส์บักครับ เชื้อโรค ขนาดเล็ก นะ ซึ่งไอตัวเนี่ย ถ้าเราแปลรวมๆเนี่ย เราก็จะได้ความหมายว่าอะไร เราจะได้ความหมายว่าเชื้อโรคขนาดเล็กที่ทำให้ภูมิต้านทานของคนเนี่ยบกพร่องไปนะ นี่คือความหมายของ HIV อย่างคร่าวๆนะครับ ต่อไปเลยสไลด์ต่อไป อันนี้คือรูปของ HIV นะ <laughs> ทุกคนก็ไม่คงไม่อยากติดกันเนาะ รู้เปล่า เวลาเราแบบ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยโดนอันนี้เล็บเรา ไอ้นิ้วเรา ถ้าสมมติว่าเราโดนเข็มจิ้มมาเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าไอ้เข็มเนี่ยไปจิ้ม ผู้ป่วย HIV เข้ามาเนี่ย ถ้าโดนจิ้มเมื่อไหร่ เราจะต้องกินยาชนิดหนึ่งที่เรียกว่ายา AZT หรือยาต้านไวรัสเอดส์ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะ มันสุดๆจริงๆนะ ก็อย่างที่ผมบอก มันอันตรายไหมไม่อันตรายนะ คิดค้นก็เราคนไทยเนาะ ด็อกเตอร์คนหนึ่งเขาเก่งนะ ก็ไอยาเนี่ย กินทีเนี่ยต้องห้ามหยุดด้วย ไอยาต้านไวรัสเอดส์เนี่ย แล้วต้องรอดูว่าผลเลือดเป็นบวกเป็นลบ ถ้าเป็นบวกเนี่ย เอดส์นะครับผม ถ้าลบก็โชคดีไป <laughs> ต่อไปเราก็มาดูเนื้อหาต่อไปกันเลย เอดส์เนี่ยมาจากคำเต็มคำว่าอะไร Acquired Immune Deficiency Syndrome ถูกปะ Acquired คืออะไร ตรงข้ามกับ Innate Innate คืออะไร มีมาแต่กำเนิดถูกปะดังนั้นอันนี้คืออะไร มีมาแต่ภายหลังก็ได้รับมาภายหลังถูกปะ ได้รับ มา ภายหลัง <coughs> Immune คืออะไร ระบบภูมิคุ้มกัน ถูกปะ Immune System เนาะ ภูมิคุ้มกัน Deficiency คืออะไร บกพร่อง Syndrome คืออะไร กลุ่มอาการ ถูกปะ ดังนั้นเราจะแปลรวมๆได้ว่าอะไร ไอ้โรคเอดส์เนี่ยโรคเอดส์เนี่ยก็เลยสามารถแปลรวมๆได้ว่ากลุ่มอาการ ที่มีภูมิคุ้มกันเนี่ยบกพร่อง ซึ่งไอเนี่ยได้รับมาภายหลังนะ ครับแค่นี้แหละเนาะก็คือกลุ่มอาการที่มีระบบภูมิคุ้มกันร่างกายบกพร่องแค่นั้นเอง นะไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีแล้วเนาะ ครับก็หมดแล้ว ก็เจอกันนะครับ part ต่อไปเนาะโอ้อันนี้เติมลืมเติมดีอ่ะ เจอกัน part ต่อไปเนาะก็ พบกันได้ใหม่นะครับ part หน้า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วก็ขอไปหลับก่อนละและเนอะ ลิ้นพันแหละครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆคน ยิ้มยิ้มสู้ๆเข้าไว้